บนดียกแรกครับบนนี้3ยกครับ 2,000 ครับ แดงนี่ ซ้อมอยู่กับ ศิษย์หม้อน้ำอลงกรณ์มวยไทยครับทีมงานอาจารย์ถาครับสวนเงิน ช่างหมายครับนี่จากอุทุมพรครับ บ้านเดียวกับป๋าเป๋ห้าวครับเป๋ห้าวเป๋ห้าว
วันนี้ ชื่อนี้ดังมานานนะเป๋ห้าวเนี่ย
โอ้ยดังดังดังเป๋ห้าว
ดัง
คนดังเมืองอุทุมพรพิสัยครับ นี่ครับ
พี่เลี้ยงของกิจเพชรนี่ให้ส่งมา 7,000 ด้วยนะครับ
ทีนี้3ยกครับ
แล้วก็ทีมงานโกโก้สอแสงชัย ให้ส่งมาด้วยครับ 4,000
โอ้โหนี่ครับ มวยเล็กเราจะเก็บตกช่วงนี้เราเก็บตกมวยเล็กครับ ตำบลยางชุมน้อยครับขอบคุณอำเภอยางชุมน้อยครับวันนี้มอบถ้วย คู่มวยดุเดือดนะครับ
เป็นบริษัทปุ๋ยที่มาใหม่แล้วก็มาแรงด้วยตราม้าสิงห์
ยกสองครับ ยกสองครับมานี่ครับเทพมงคลครับ เทพมงคลนี่เคยปรับฝีมือกับรถไถมาแล้วครับ รถไถสิทธิสุราชัน วันนี้มาเจอกับเพชรภูธร มาเคยชิง 80,000 มาแล้วครับ
ให้ พี่เลี้ยงของนินมงคลนะครับมารับคืน 1,000 ด่วนเลยครับด่วนเลย พี่เลี้ยงของนินมงคลนะครับมารับคืน 1,000 โอ้ยในดีทั้งคู่นะครับ พี่เลี้ยงพยายามลงไปเยียข้างล่างเลยนะครับ ลงไปเยียข้างล่างครับ
ดีครับ โอ้ยเสียงเชียร์มาแล้วเสียงเชียร์มาแล้วเสียงเชียร์มาแล้วครับโอ้กองเชียร์แดงก็ส่งเสียงเชียร์น้ำเงินก็ส่งเสียงเชียร์ครับ อ้าวนี่จาก พายุครับเทพมงคลซ้อม ศิษย์หม้อน้ำน้ำเงินนี่ซ้อม สอสมหมายครับนี่สอสมหมายสาวนะไม่ใช่สอสมหมาย
ใช่
กลุ่มพลังใหม่นะ
ใช่
ซ้อมสอสมหมายครับ
อันนี้สอสมหมายเล็ก สอสมหมายใหญ่อยู่นู่น
โอ้โหนี่ครับ ดูยกสองครับ อ้าวนี่ครับบรรยากาศ ยกสองครับดูครับ โอ้ต่างคนต่างแลกครับ
วันนี้อาจารย์สมิงดาบอกลูกศิษย์เข้าวินหลายตัวแล้ว เข้าวินหลายตัวแล้ว ยกสองยกสอง ไปกับ 2,000 เอา หมดยกที่สองครับ ให้พี่เลี้ยงของนินมงคลนะครับมารับคืน 1,000 เลย โอ้ลงตัวแล้วนะครับ ไปกับ 3,000 นะว่าแจ้งมา ป้าสั่งให้ตัวนี้ป้าสั่งส่งมาแล้ว 7,000 นะครับ ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับบนเวทีนี่อยู่ในลำดับที่ 4 ครับลำดับที่ 5 ก็จะเป็นนิลมงคลโกโก้ลำดับที่ 6 ฟ้าสั่งจิตเพชรลำดับที่ 7 เพชรใบเฟิร์นเพชรอุงอิงลำดับที่ 8 เพชรออมทรัพย์เพชรกนวัฒน์ลำดับที่ 9 หยกเพชรฟ้าหลังฝนลำดับที่ 10 มงคลเพชรปิ๊ก 11 นี่ก็จะเป็นสายโสลูกเกียรติ 12เพชรแก่นเพชรยอดไอคิว 13 เพชรวีรชัย ลักยิ้ม 14 เพชรเจเจ เพชรเกียงไกร
โอ้
15ธงชัยซุปเปอร์เพชร
โอเค